ส่วนใครที่เป็นสายทำบุญชอบไหว้พระนะคะ วันนี้ค่ะใหม่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกค่ะ ซึ่งท่านนะคะแกะสลักด้วยไม้มงคลเก่าแก่อายุประมาณ 200 ปีแล้วค่ะ หลายคนก็คงถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมท่านถึงชื่อนี้
อืม
ที่มาเป็นอะไรยังไงนะคะวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปทราบถึงประวัติท่านด้วยนะคะ
ครับ
ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ แล้วก็พาคุณผู้ชมนะคะ ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อหายแล้วก็ไปกราบพระนอนองค์ใหญ่กันด้วยนะคะ ที่วัดน่วมกานนท์แห่งนี้ล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวใหม่จะมีรายละเอียดของสกู๊ปมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
พระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกรุณมานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์
มีสองคนผัวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้าน เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์
อืม
เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่ง
อืม
แฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอะป่วย เข้าห้อง ICU
อืม
เตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตัน
อืม
ก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอานิสงส์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออานิสงส์บุญอันนั้นจะได้เกิดขึ้นกับเรา
อื ม หุย
แฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่
ครับ
ก็บอกว่าอาจารย์เขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเค
หุยพระอาจารย์ผมขนลุก
แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้ว
ครับผม
บอกก็อนุโมทนาให้บุญกุศลนั้นนะช่วยหนุนนำให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะ
ครับผม
ปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้อง ICU ก็ปรากฏว่ามันหายยังกับปลิดทิ้งเลย
หุย
ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรเลย
อาจารย์
มันเหมือนกับมันหลุดลุบไปเลยอ่ะ
เหรอฮะหุยอาจารย์ผมขนลุกจริงๆด้วยคืออยู่ดีก็คือ ให้เขาถวายพระให้กับวัดและอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัด
ใช่
แล้วก็หาย
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายอีกทีเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่ โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมาย
อ๋อ
ก
ตอนัแรกคือยังไม่มีชื่อใช่ไหมครับ
บโยม ยังไม่มีชื่อ
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัด
ครับผม
ก็เลยถามอาจารย์ ทำไมชื่อหลวงพ่อหาย
แปลกดี
ก็เลยเล่า
โอ้โห
ให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง YouTube ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ฉะนั้นอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือก หรือไม่มีที่พึ่ง
อืม
ไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจ
เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระล้างร่างกายเนี่ยจะปลอดภัย จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาต อธิษฐานก่อนครับ